ยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนแห่งเวทมนต์และความลึกลับโมร็อกโก ที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ในตรอกแคบๆ และความงดงามที่ซ่อนตัวอยู่ในเงาของสถาปัตยกรรมโบราณ พร้อมที่จะไปค้นหาคำตอบกันเลย เมือง Marrakech ประเทศโมร็อกโกนะคะ ก็เป็นเมืองที่มีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของวัฒนธรรมที่เข้มข้นสุดๆค่ะ ทั้งเรื่องของอาหาร สถาปัตยกรรม และก็วัฒนธรรมที่น่าหลงใหลนั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีวัฒนธรรมที่ผสมผสานค่ะ ระหว่างแอฟริกา อาหรับ และยุโรปนั่นเอง ด้วยเอกลักษณ์ที่ดึงดูดเฉพาะตัวนะคะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนั่นเองค่ะ
You can put it just a little bit like that. I show you a little bit. You can put it here like that.
Ok.
Nice.
Ok. Ça débouche. Oh yeah, I like it.
This is like slope just
Bubble tea, how much? 250 grams.
250.
How the feeling?
Oh, hot, dying.
Where we are now?
But okay.
Yeah. We have to grab our car, right?
In here, left.
สู้ชีวิตมากนะ ร้อนมากนะคะ แล้วนี่ก็จะมาเอารถของเรา ผ่านความระกำลำบากมาเยอะเหมือนกันนะแค่ตรงนี้ สภาพสาวอู้อันนั้นเท่มาก
อืม
ถ่ายไม่ทัน
โฆษณา
อืม Our destination is 1 hour 24 min ติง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 54 กิโลเมตร
Ini di Beninging.
นะคะ
วันนี้เราจะเดินทางออกจาก Marrakech มุ่งหน้าสู่หุบเขาอัวริกา สถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองและขึ้นชื่อในเรื่องของธรรมชาติที่งดงามของเทือกเขาแอตลาส
วันแรกมาก็วุ่นวายมาก อยู่ไม่ได้แล้วเมืองนี้ฉันจะต้องออกนอกเมือง
ตอนนี้เรากำลังออกจากความคึกคักของเมือง Marrakech ที่นี่เต็มไปด้วยสีสันและวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ ความสงบในหุบเขาอัวริกา ซึ่งใช้เวลาเดินทางเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นหมู่บ้านเล็กๆมากมายที่กระจัดกระจายอยู่บนภูเขา และวิวของเทือกเขาแอตลาสที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมานะคะ ยิ่งเดินทางไกลจากเมือง เราก็จะเริ่มเห็นความเงียบสงบของธรรมชาติที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ค่ะ ถ้าใครเดินทางเส้นนี้ต้องแวะจุดนี้เลยค่ะ ที่นี่มีขายงานฝีมือท้องถิ่นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอหรือว่าสินค้าจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ
The old woman in this country
Yes.
make this tattoo.
Also,
Yes.
they still make it
Yes.
in this.
In
Oh,
Morocco, the old woman Moroccan.
yes.
Yes.
Wow, this is nice.
การแต่งกายที่เห็นในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์การแต่งกายของชาวเบอร์เบอร์ค่ะ หรือว่าที่รู้จักกันในนามของชาวอามาซีนะคะ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของแอฟริกาเหนือรวมไปถึงประเทศโมร็อกโกค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าใกล้ Ourika valley แล้วค่ะ ซึ่งหุบเขาแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยแม่น้ำและก็น้ำตกที่ใสสะอาดนะคะ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวหลายคนมาพักผ่อนและหลีกหนีจากความร้อนของเมือง Marrakech ค่ะ
นี่นะคะจะเป็นอาหารเช้า Day three, right?
Wow. Three?
Day three.
Day two, right?
Day three.
Officially. Officially, it's two.
Okay, day two. What is that?
I have no idea. Something that looked like pepper, but it doesn't smell like pepper.
But I feel smell like เครื่องเทศอะ You know เครื่องเทศไหม
But it dead.
No, in English. This is the egg. I
C'est bon ici, c'est bon. C'est bon.
Yeah, c'est bon. ร้อนมาก ๆ เลย แต่อันนี้ก็เป็นรถมาอีกนะจ๊ะ People living like this นะคะ On the side is a mountain area. Think they like have construction. เหมือนเป็นปราสาท like a castle, something like that.
Over there, I think no people living, but they have the line for the scooter, so I'm pretty sure people do visit sometime.
และวันนี้นะคะ plan ของเราก็คือเดินทางไปที่ ก่อนที่จะเดินทางไปที่นี่นะคะ เราก็จะเล่าเรื่องคร่าวๆที่เกี่ยวกับสถานที่ที่ให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยค่ะตั้งอยู่ในเทือกเขาแอตลาสของโมร็อกโกนะคะ แล้วก็ยังเป็นรีสอร์ทสกีที่สูงที่สุดในแอฟริกาเหนืออีกด้วยค่ะ ซึ่งความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,600 ถึง 3,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลนั่นเองนะคะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่การเล่นสกีเท่านั้นค่ะ ก็ยังมีการค้นพบศิลปะหินนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักฐานว่ามนุษย์เนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยุคหินอีกด้วยนั่นเองค่ะ ยังเป็นบ้านของชาวเบอร์เบอร์นะคะ ซึ่งเป็นเขตชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานหลายศตวรรษนั่นเองค่ะ ซึ่งวิถีชีวิตของพวกเขาก็ยังคงเรียบง่ายและก็เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งค่ะ
Did you say this one was again?
นี่นะคะทาจิน
400 dirham.
ทาจิน chicken
400.
แต่คนนี้กำลัง
This one is spirit.
โอ้แต่อันนี้สวยมาก amethyst
Spirit.
ดีมันเรืองแสงอย่างนี้เลยอะเรืองแสงอย่างนี้เลยอะ
Wow. This one.
Spirit this.
ว้าว Is this the real one? ว้าว อันนี้สวยจัง Oh, maybe this is nice as well.
The spirit.
How much for this one?
This 500. This 400. If I want two, I give you good price for two.
A few minutes later.
400, not good for me.
คือ10 นาทีผ่านไปแล้ว
No, good for you.
I
ต่อ รองราคาอยู่
just one, I said 400, just
ช่วยด้วย
Now I said two for 400. I say just one for 400.
ขายแบบ เซลล์
Now this
เก่งมากนะคะ เซลล์หนักมาก
325.
ต่อราคากันไม่ได้
I go up. I go up.
อ๋อ สวยอยู่นะ อันนี้คือลำบากดันด้นมานะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าได้เพื่อที่จะเดินทางมาณที่ตรงนี้ แล้วมันก็สวยมากจริงๆ มันคุ้มค่านะ มัน worth it แต่ว่า ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ น่าจะเป็นช่วง low season นะคะ เพราะช่วงที่ เขาเรียกอะไรอะสกีเหรอ ที่นี่เขามี snow เนาะคนน่าจะเยอะช่วงที่เขามาเล่น snow อะไรกัน แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนช่วง summer อะไรแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคน แต่มันก็สวยอยู่นะภูเขาอะไรเอ่ยใดๆเอ่ยอะไรประมาณนี้จากนักท่องเที่ยวกลายมาเป็นผู้ประสบภัยแล้วช่วยด้วย ทั้งเด็กทั้งคนแก่ตามมานะคะ hard sell มาก ขายของก็คือ ตั้งแต่กินข้าว สั่งอาหารยังไม่เสร็จจนกินข้าวเสร็จแล้วก็ยังตื้ออยู่นะคะ ก็โอเคสำหรับใครที่จะมานะ คุณจะต้องใจแข็งมากนะคะ เดี๋ยวจะปักพิกัดเอาไว้ Baby, let's go.
Wait one second.
เขาต่อราคากันละเขาต่อราคา
การเดินทางของเราวันนี้นะคะเต็มไปด้วยความประทับใจทั้งธรรมชาติที่สวยงามและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะสถานที่แห่งนี้ก็เป็นจุดหมายที่เหมาะสำหรับการผจญภัยและก็การพักผ่อนกลางธรรมชาติที่เงียบนะคะซึ่งหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกไปกับการเดินทางครั้งนี้เหมือนกับพวกเราค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการผจญภัยในครั้งหน้าของเรานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ